เริ่มต้นด้วยการแนะนำแฟรงค์มาร์ติน นักขับรถผู้เชี่ยวชาญในการขนส่งสินค้า โดยไม่ถามคำถามใดๆเลย เขาคือคนที่รับงานขนส่งที่มีความเสี่ยงสูง โดยใช้กฎเหล็กของตัวเองในการทำงาน ไม่ถาม ไม่เปลี่ยนข้อตกลง ไม่รู้จักลูกค้า เวลาทำงานเขาจะใส่ชุดดำมีร่างกายที่แข็งแรง พร้อมทักษะการขับรถที่ยอดเยี่ยม ในฉากนี้แฟรงก์กำลังขับรถรับงานขนส่งโดยไม่สนใจ ว่าของที่เขาส่งนั้นเป็นอะไร เพียงแค่ทำตามคำสั่งให้เสร็จสิ้น แฟรงค์ได้รับงานให้ส่งของให้กับลูกค้า โดยเขาไม่เคยสนใจเนื้อหาภายในหีบห่อที่เขาส่ง แต่ครั้งนี้เขาตัดสินใจจะละเมิดกฎของตัวเองและเปิดห่อหีบ เพื่อที่จะค้นหาว่าอะไรอยู่ข้างในภายในหีบที่เขาขนส่ง ตกลงเป็นผู้หญิงสาวที่ถูกมัดภายใน ไคร่า เป็นผู้ที่ถูกจับตัวมาโดยแก๊งอาชญากร เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการขู่ หลังจากแฟรงค์พบว่าเขากำลังขนส่งมนุษย์อยู่เขาตัดสินใจที่จะช่วยเหลือ ไคร่าและเริ่มต่อต้านกลุ่มอาชญากรที่ติดตามพวกเขา ในฉากนี้แฟรงค์ใช้ทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมและใช้ความสามารถในการหลบหนีในการโจมตีของมือสังหาร ที่ตามเขามาโดยเขายังไม่ได้รักษากฎว่าจะไม่ถามคำถาม แต่นี่คือจุดที่เขาเริ่มมีการละเมิดกฎของตัวเอง แฟรงค์และไคร่าต้องหนีจากการไล่ล่าของกลุ่มอาชญากรที่ต้องการนำไคร่ากลับไป ความตึงเครียดในฉากนี้สูงมาก เนื่องจากการไล่ล่าด้วยรถยนต์ที่มีความรวดเร็ว โดยแฟรงค์ใช้ทักษะการขับรถระดับมืออาชีพในการหลบหนีกลุ่ม